มาเบิงชุดพ่อแม่พันธุ์อีกชุดหนึ่งนะครับสำหรับชุดนี้จะเป็นหนูนะครับ หนูสายโตเร็วพี่น้องนี่ นี่หนูสายโตเร็วครับผมเขียนประวัติเอาไว้เขาคู่วันที่สิบสี่เดือนหกพี่น้องนี่ ตัวผู้เกิดสามสิบเอ็ดเดือนสิบสองปีหกหกครับตัวเมียเกิด อ่าสามสิบเอ็ดหนึ่งสองหกหกนะครับนี่มาเบิ้งน้ำหนักพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ้งน้ำหนักครับเบิ้งตัวเมียก่อนพี่น้อง นะครับ นะพี่น้องนะ อ่ะเบิ้งตัวเมียพี่น้องบัดที่นี่ นี่ตัวเมียพี่น้อง ตัวเมียโลสองครับผมนี่ งามๆเลยครับนี่อ่ะเดี๋ยวมาเบิ้งน้ำหนักตัวผู้พี่น้องบาทนี่ เบิ้งน้ำหนักตัวผู้พี่น้อง อ่าตัวผู้ โอ้โลเก่าพี่น้องบักคึกไง สุดยอดเลยครับผม นี่ งามๆเลยครับหนูพุกยักษ์สกลนครครับผมพ่อแม่พันธุ์หนูหนุกลกครับผมหนูพันธุ์ใหญ่พันธุ์ยักษ์พี่น้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ